อ้าว มีอะไรกันอะต้องการอะไรจากฉันงั้นเหรอ หนูซากุยะ คือหนูจะ ฉันต้องพูดหน่อยนะ นี่ซากุยะ ผมของเธอยาวขึ้นมากเลยนะ ไม่ใช่แค่ด้านหลัง แต่ด้านหน้าด้วย ให้ฉันจัดการมันไหม ไม่ค่ะ ดิฉันพยายามอย่างหนักว่าที่จะไว้มัน เพราะงั้นช่วยปล่อยมันไว้ทีนะคะ งั้นมันจะดีมากกว่าถ้าเธอแต่งมันนิดหน่อยนะ ฉันมั่นใจมันจะต้องทำให้หล่อน happy แน่นอน <laughs> โอ้แหม วันนี้เธอไม่ได้นอนหลับแฮะ โอ้คุณซากุยะ อรุณสวัสดิ์นะ แน่นอนต้องไม่อยู่แล้ว ยังไงก็ตาม วันนี้ก็ อรุณสวัสดิ์โอ้ แล้วเธอคิดว่ายังไงบ้าง เปียนั่นน่ะเข้ากับเธอมากๆ ฉันดีใจนะ ที่พวกเราแมทกันน่ะ คุณซากุยะ